หลงรักเธอก็แล้ว ปัญหาตานะครับ เป็นความเสื่อมของธรรมชาตินะฮะ ตาเสื่อมตาแห้งต้อหินต้อกระจกม่านตาอักเสบจอประสาทตาเสื่อม เรามีความสามารถในการใช้สารไปสร้างภูมิคุ้มกัน และเมื่อมีการพบว่าอาการเสื่อมเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันมากเกินไป มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุล มีการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อให้เกิดการอักเสบมากเกินไป เมื่อเรารู้ตรงนี้ ตื่นเต้น ผมก็เลยนึกทันทีว่า ผมแก้ไขปัญหานี้ได้ แล้วความคิดนี้เกิดเมื่อต้นปีที่แล้ว ไตรมาสหนึ่งปีที่แล้ว แล้วผมก็ประกาศว่าภายในไตรมาสสาม เราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพดวงตาออกมา แล้ววันที่ สิบห้า สิงหาคม ซึ่งเป็นกลางไตรมาสสาม ผมก็ทำตามสัญญาของคุณกับผู้ถือหุ้น เราก็ออกผลิตภัณฑ์ Operation BIM O BIM O ออกมานะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่จะลดสารที่มากเกินไป หลั่งในตัวมากเกินไป คือตัวที่เห็นนะครับ ข้างล่างนี่ครับ เราก็สามารถ ไม่ว่าจะเป็นตาแห้งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตายาว ไม่ว่าจะเป็นตาเบาหวานขึ้นตา ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ โรคตาที่เกิดจากไทรอยด์ ว่าต้อกระจกนะครับ ต้อหินนะครับ เหล่านี้มันเกิดขึ้นจากที่มีสารก่อการอักเสบหลั่งมากเกินไปนั่นเอง ต้อลม ต้อเนื้อนะครับ ม่านตาอักเสบ ภาวะวุ้นตาเสื่อมมีมากเหลือเกิน สิบสี่ ล้านคนในประเทศไทยนะครับ วุ้นตาอยู่ในกรอบในวงกลมตรงนั้นนะครับ ซึ่งตามจริงก็คือน้ำนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นองค์ประกอบของน้ำ จะมีไขมันมีมีโปรตีนอยู่บ้างนะ แล้วเมื่อมีการเสื่อมสลาย ไอ้ของพวกนี้มันจะเกาะกันเป็นเกาะกันเป็นก้อน ทำให้แสงทะลุไม่ผ่านครับ แต่ความสำคัญของวุ้นตาก็คือพยุงลูกตาให้เป็นรูปทรงกลมไว้นะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น มีวุ้นตาเสื่อมขึ้นมานะครับ ก็เกิดเป็นสิ่งที่แสงมองไม่ไม่ผ่านนะครับ ก็จะลอยไปลอยมาเป็นจุดเล็กๆ คล้ายลูกน้ำเป็นวงกลมนะฮะ แล้วสิ่งที่เห็นลักษณะอย่างนี้ครับ ใครมีบ้าง หรืออย่างนี้ใครเป็นอย่างนี้บ้าง หรือเป็นแวบๆ หัวซ้าย หัวตา นะฮะ หรือเป็นทั้งสามอย่างนะครับ แล้วมันอันตรายไหม ถ้ามันเป็นน้อยๆแล้วมันไม่มากขึ้นมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ถ้ามันมีปัญหามากๆ วุ้นตาเนี่ยเป็นเยื่อบางๆเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นที่เห็นนะฮะ เห็นในในภาพ จากภาพซ้ายก็ไม่ค่อยเยอะ ภาพขวาก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น มันหดตัว หดตัวก็ดึงออกมาจากจอประสาทตา นะ ฉีกออกจากจอประสาทตา ภาวะนี้จะเกิดการเสียการสูญเสียการมองเห็นนะครับ แล้วถาวรรักษาไม่ได้ ปัจจุบันนี้ถ้าเราไปหาหมอบอกเป็นวุ้นตาเสื่อมรักษาได้ไหม หมอบอกว่าไง ไม่เคยมีใครบอกว่าได้ใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าเราแก้ไขได้ โดนไหม แล้วสู้ไหม ทำไมถึงสู้ เพราะมันเป็นความจริงใช่ไหม จริงๆแล้วมันไม่ได้ยาก ในเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกัน แล้วเราก็ทำเรื่องภูมิคุ้มกันมาเจ็ดปีแปดปี จะพลิกยังไงมันก็เป็นเรื่องง่ายแล้วอะนะครับ จอประสาทตาเสื่อมล่ะ โอกาสของการเกิดตาบอดจากจอประสาทตาเสื่อมนี่เยอะมากนะครับ มันมีสองชนิด ชนิดแห้งและชนิดเปียกนะครับ ชนิดแห้งนะฮะ ก็ทำให้ความสามารถการมองเห็นลดลง แต่ชนิดเปียกบอด บอดอย่างเดียวนะครับ บอดอย่างเดียว ถ้าเรามองกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ ไอ้เส้นตรงๆจะเห็นบูดเบี้ยวนะครับ แล้วมองภาพจะเป็นยังไง เห็นจุดดำๆ นี่คือจอประสาทตาเสื่อมนะครับ ชนิดเปียก แล้วก็มันจะลามขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมด มองไม่เห็น วิธีการรักษาครับ เขาจะฉีดสาร แอนตี้ ที เอ็น เอฟ เข้าไปในลูกตา หรือ แอนตี้ เอ เอช เอฟ เข้าไปในลูกตาเดือนละครั้ง หรือสองเดือนครั้ง เพื่อจะลดอาการเลือดไหลออกนะครับ ฉีดเข้าไปในกระบอกตา สนุกดีไหม ตื่นเต้นดีเนาะ แล้วก็แต่ถ้าอยากจะตื่นเต้นต้องเสียตังค์ก่อนนะ ก็มีการคิดค้นวิธีที่ที่จะใช้ทดแทน ก็มีการพัฒนาสาร interleukin สิบแปด ใครจำได้ไหมเอ่ย เราเคยพูดถึง interleukin สิบแปด ครั้งหนึ่ง จำได้ไหม เขาก็พบว่า interleukin สิบแปด เนี่ยสามารถใช้แทนฉีดเข้าดวงตาได้ แล้วก็ทำหน้าที่อันนั้นเหมือนกัน แล้วเมื่อเมษายนปี สองพันสิบสี่ คือปีที่แล้ว สองปีที่แล้ว ก็มีข่าวใน Fox News ว่ามีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มาก สามารถเอา interleukin สิบแปด ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็สามารถป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ชนิดเปียกไม่ให้ทำให้เกิดการตาบอดได้เหมือนกัน ตื่นเต้นดี ตื่นเต้นดีวิวัฒนาการนะครับ โอเค เรามาดูแคปซูลของเราก่อนนะครับ แคปซูลของเราสกัดมาจากตรงนี้นะครับ แล้วจุดขายจุดแรกครับ ผิวสวยหน้าใส เอาก่อนนะ หายแล้ว แล้วสิ่งที่ทำให้ลดลงไป คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อม ลดลงไปหมดนะครับ แคปซูล เดี๋ยว เขาหลิวตาให้นะฮะ ดูอีกทีนะ มาโอเคครับ ก็สรุปออกมาว่า แคปซูลของเรามันจะลดสารสีส้มอยู่ไหมครับ หลังจาก สิบห้า วัน ลด เก้าสิบสาม ลด สิบ ลด หก ลด สารเหล่านี้คือสารที่ทำให้เกิดความเสื่อม แก้ไขเป็นเรื่องของปัญหาดวงตาทั้งนั้น เมื่อมันลดลงไป ปัญหาความเสื่อมของดวงตา แก้ไขได้ไหม ลดไปทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ สองถึงสี่ แคปซูล ก็สามารถป้องกันและก็อาการแก้ไขอาการได้ มา มาอีกแล้ว กระพริบตาอีกที Apple Essence นี่คือน้ำมังคุด น้ำมังคุดของเรา